ควรเป็นแบบนั้นค่ะในระยะแรกแต่ว่าพอหลังจากนั้นไปแล้วปุ๊บเราจะอิ่มเร็วแล้วก็ไม่หิวง่ายนะ
อ่าฮะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เราทานผลิตภัณฑ์นี้น้อยลงน้อยลงแล้วก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง
อ๋อ OMG Slim 1กล่องค่ะแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้เป็นนางงามอย่างนี้อ่าฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ไอเดียอย่างไรคะทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้และในนี้ประกอบไปด้วยกี่เม็ดทานกี่วันกี่เดือนกี่ปี
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะข้างในนี้มี30เม็ดทานก่อนอาหาร 10-15 นาทีทุกมื้อที่เป็นอาหารมื้อหนัก
ค่ะ ค่ะ
เช่นแป้งหรือน้ำมันนะคะและในขณะเดียวกันทำไมถึงใช้โลโก้นางงามเนาะ
ค่ะ ก็เราเป็นนางงาม
อยู่ในแวดวงนางงามเห็นอย่างนี้ปุ๊บต้องรู้แน่ๆเลยว่าคนที่ทำต้องเป็นนางงามแน่นอน
ค่ะและสวยด้วย
ก็ อะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าโลโก้เนี่ยเหมาะกับตัวเอง
ค่ะ 1กล่องราคาเท่าไหร่คะพี่ปู
ค่ะ ราคาข้างกล่องอยู่ที่ 2,499 ค่ะแต่ว่าวันนี้เราขายที่ 1,900 ราคาเป็นราคาปลีกที่
1,900
1,900 เพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะให้คนได้ ใช้ได้ทดลองทานกันแล้วก็ซื้อได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะช่องทางการจัดจำหน่ายของเราจำหน่ายอย่างไรคะ
เราจะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็เราก็รับตัวแทนจำหน่ายในขณะเดียวกันก็จะมีเว็บแม่มีเพจมี
ค่ะ ค่ะ
IG
ค่ะ
ขายตามเพจ IG ตามเว็บ
ค่ะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยมันจะมีของขวัญที่เป็นกล่องบ้านอันนั้นพี่ปูตั้งใจที่จะทำให้เพื่อพี่ๆสื่อมวลชนนะคะลองไปชิมดูทั้งขนมแล้วก็ยาคือทานยาก่อนทานขนมนะคะทาน
ค่ะ
OMG ก่อน OMG Slim ไปก่อนแล้วค่อยทานขนมตอนนี้เนี่ยมันจะมีนามบัตรอยู่ในนั้นที่อยู่ต่างๆจะติดอยู่ในนั้น
ค่ะ
ส่วนสรุปสุดท้ายนี้พี่ๆสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามจะถามพี่ปูไหมคะ มีไหมคะมีไหมคะ
มีไหมเอ่ย มีใครถามไหมคะ
พี่ปูเป็นโสดค่ะ
อ่ะ
ค่ะพี่ปูเป็นโสดนะคะทุกวันนี้นะคะถึง
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เกี่ยวค่ะเพราะเดี๋ยวจะต้องมีคำถามนี้ก็เลยถามให้ก่อนเลยพี่ปูเป็นโสดนะคะก็เลยตอนนี้มุ่งแต่
จริงเหรอ
OMG Slim เท่านั้น
ค่ะค่ะ
มีใครท่านใดมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีส้มฝากให้พี่ปูฝากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านว่าอยากจะฝากอะไรถึง OMG Slim ค่ะ
ค่ะด้วยความที่ว่าปูเองเนี่ยจริงๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมปูหายไปไหนในวงการบันเทิงปูเองก็ถ่ายละครช่อง7มาตลอดนะคะแต่ในขณะเดียวกันถามว่าทำไมวันนี้ถึงลุกขึ้นมาจับทำธุรกิจ OMG Slim จริงๆก็คือว่า1ตัวเองทานแล้วได้ผลน้องชายทานแล้วได้ผลและในขณะเดียวกันคนถามว่าทำไมก่อนหน้านี้มักไม่เคยเห็นตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์อะไรเลยทั้งที่มีโอกาสและควรจะได้ควรจะเป็นก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ทดลองสินค้าตัวนั้นเองแล้วเนี่ย ก็ไม่กล้าพูดว่าสินค้านั้นดียังไงต่อให้มีคนเอาตังค์มาให้ 50,000 100,000 เป็นค่าพรีเซนเตอร์ก็จะรู้สึกว่า ไม่มีโอกาสได้ลองเองไม่อยากทานไม่อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื่อสัตย์กับตัวเอง
ซื่อสัตย์กับตัวเองแต่วันนี้บอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทดลองทานเองแล้วก็ยาต้นแบบที่ได้จากโรงงานนี้ก็เอามาให้ญาติพี่น้องได้ลองทานดู
ค่ะ
ทุกคน happy หมด แล้วก็ลดได้ดังที่ตัวเองต้องการก็อยากจะฝากให้พี่ๆน้องๆให้รู้ว่า
ค่ะ
OMG Slim เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่รักษาสุขภาพ
อย.มีถูกต้องเรียบร้อยไหมคะ
อย. แท้ทุกอย่างเวลาอย่างอีกเรื่องนึงฝากเหมือนกันค่ะ
อ่า
ตอนนี้ซื้อยาซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในตลาดขอให้ตรวจสอบเรื่องอย.ด้วย จะมีอย.แท้อย.เทียมของเราอย.แท้ 18 เดือนเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วโรงงานใหญ่
ค่ะ
มีพวก ดาราศิลปินในวงการทำกับโรงงานนี้เยอะ
ตรวจสอบได้ว่าของเราอย.
ตรวจสอบได้
แท้ผลิตจากโรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะไม่ใช่ใส่กันอยู่หลังบ้านนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องได้ GMP ด้วย ได้ GMP ด้วย
ได้ GMP ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนนะคะต้องการที่จะสัมภาษณ์ส่วนตัวเดี๋ยวค่อยหลังจากนี้ตอนนี้ต้องขออนุญาตที่จะรบกวนถ่ายรูปกับ
ค่ะค่ะ
นางงามทั้งหลายนะคะขอใครรู้ตัวเป็นนางงามเดินออกมาเลยค่ะ
เซเลบ เซเลบ
ค่ะใครรู้ตัวเป็นนางงามเดินออกมาเลยค่ะพี่ตาลค่ะจริญญาหานรงค์นะคะน้องเป้าค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
นานแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นางงามแล้วขอ
ดารา
ดารารุ่น
พี่สุสวัสดีค่ะ
รุ่นใหม่ล่าสุด
เชิญเลย
นี่เพิ่งเข้าวงการทุกคนเลยค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะ
โอ้ยยาเย็นตาโฟเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้กินเย็นตาโฟค่ะ มีรูปแบบไหนอีกคะ บอกเลยค่ะอันนี้อีกรูปใช่ไหมคะ พอใส่ผ้าแถบเข้าไปนี่แน่นมากเลยใช่ไหมคะ
ปริมาณคับมากทุกอย่างเลยค่ะ
พี่เก๋บอกว่าพี่เก๋เป็นผู้จัดเรื่องเรือนกาหลงแล้วพี่ปูเล่นอยู่แล้วก็เห็นว่าตอนนั้นใหญ่มากแล้วตอนนี้เล็กลงนะคะก็เป็นตัวการันตีได้ขอบคุณค่ะพี่เก๋ขอบคุณค่ะ ได้นะคะต้องขออนุญาตค่ะขอบคุณนะลูก เชิญเลยค่ะพี่มาตรงนี้เลยค่ะ เตี้ยหรือลงสูง พี่สูงเราอ๋อไม่เกี่ยว พี่ปูยืนค่ะตอนนี้จะมีผู้ที่มาแสดงความยินดีขอเรียนเชิญเลยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะที่แสดงความยินดีค่ะ
เจ้าของโรงงาน น่ะนั่นไง
ตกลงมันเตี้ยหรือลงสูง
ลงสูง น้ำถูกไหม นางลูก
พี่ปูเนี่ยเป็นคนที่สอนเห็นมาโอ้โหตั้งแต่สอนยังเด็กๆนะคะ เข้าวงการมาพี่ปูเป็นคนที่เคล็ดลับเยอะมาก แนะนำสอนมาหลายเรื่องตั้งแต่สมัยเล่นละครตั้งแต่การแต่งตัวการเลือกเสื้อผ้าจะใส่ยังไง คือเป็นคนที่สอนรู้สึกเหมือนเป็นกูรู แล้วก็เป็นคนที่รู้เยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่ปูมาตัดสินใจทำผลิตภัณฑ์ทำสินค้าของตัวเองสอนมั่นใจว่าพี่ปูเนี่ยเหมือนต้องรู้จริงนะคะว่าอะไรดีอะไรช่วยลดได้จริง เพราะฉะนั้นก็ลองสนับสนุนพี่ปูกันนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นวันเปิดตัว OMG Slim ของพี่ปูสรารัตน์นะคะ ก็อยากให้ OMG Slim นะคะ อยู่คู่กับผู้ที่ดูแลรักษารูปร่างให้สวยงามและหล่อตลอดไปค่ะ ถ้าต่อไปนึกถึง OMG Slim ต้องนึกถึงปูสรารัตน์และถ้านึกถึงปูสรารัตน์ต้องนึกถึง OMG Slim ค่ะ
Oh my god!
แหมวันนี้เราสองคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่สาวนะคะ พี่ปูสรารัตน์กับผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
OMG Slim นะคะ
ถูกต้อง
ก็ดีนะเราก็อยากผอมนะ
อือหือ
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงอวบระยะสุดท้ายเราก็คงจะต้องมาทดลองของพี่ปูสักนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าผ่านไป1เดือนเราดูซิว่าเราจะทำโอ้
เนอะ ถูกต้องค่ะ แน่นอน
my god กับเขาได้ไหม
เนอะเนอะเออผลิตภัณฑ์นี้ท่าทางจะดีนะคะ เพราะดูจากคุณปูสรารัตน์แล้วผอมลงสวยขึ้น แล้วหน้าตาไม่ตกค่ะ ตึงเป๊ะเหมือนเดิมสวยใสไม่มีเพลียไม่มีเนอะดีมากอันเนี้ย
โอ้ใช่เพราะว่าจริงๆพี่ปูนี่เป็นรุ่นพี่นะคะแล้วก็ดูจากช่วงหนึ่งก็จริงพี่ปูเองก็ด้วยวัยอ่ะมันก็พาให้เราหุ่นก็เจ๊งนิดนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ติดตาม
นิดนึง
Instagram แล้วก็ติดตาม Facebook ของพี่ปูในระยะที่พี่ปูทดลองไอ้ตัว OMG Slim เนี่ย
ค่ะ
เอรู้สึกเห็นผลนะเอรู้สึกตาร้อนนะเออาจจะต้องขอนิดนึงวันนี้ก็เลยต้อง
นะ เอ๊ะก็ต้องมาลอง นิดนึง
มุ่งหน้ามาที่นี่เลยค่ะติดงานอะไรไม่รู้เคลียร์ก่อนค่ะเพราะว่าอวบระยะสุดท้ายอย่างดิฉันนะคะคุณปูนี่ก็โอเคอยู่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อวบระยะสุดท้ายอย่างดิฉันคงจะต้องขออนุญาตลองนิดนึงแล้วก็หวังว่าจะได้ผลแบบ OMG Oh my god
อ่าฮะแล้วก็ขออวยพรให้ OMG Oh my God เนี่ยขายดิบขายดีนะคะแล้วก็ทำให้ผู้หญิงทั้งประเทศไทยสวยกันหมดเลยค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะ
Oh my God ว้าว
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ปูดำด้วยนะคะ ก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ OMG คงจะต้องเป็นที่นิยมของตลาดแน่นอน เพราะว่ามีเจ้าของแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์เองสวยขนาดนี้นะคะ ยินดีด้วยขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ก็สวัสดีครับก็วันนี้ตัวผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าผมเองกับปูดำก็ร่วมงานกันมาตั้ง 30 ปีแล้ว ที่สำคัญที่สุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ต้องน่าเชื่อถือได้แน่ ๆนะครับ ดูจากคนที่นะเจ้าของนะครับ หรือผู้ที่นำนะสินค้าตัวนี้เข้ามาก็ยังไงฝากขอให้ขายดีๆนะครับ แล้วก็ พูดแทนได้ครับ เชื่อมั่น 100%ว่า OMG สุดยอดแน่ ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ก็ในโอกาสวันเปิดตัว ผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณปูนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบไร้เหตุผลจริง ๆ คือขายไปที่ไหนเนี่ยมีคนซื้อรุมกันซื้อ แย่งกันซื้อนะครับ แล้วก็กลับมาใช้ใหม่ นะครับ แล้วก็บอกต่อให้เพื่อนๆทราบด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ my god โอ้ย เราจะผอม
ใช่บุ๋มผอมอยู่แล้ว
เราจะผอมอีก
ใช่แล้วผอมแล้วสวยด้วยผลิตภัณฑ์ของ
OMG Slim
ใช่แล้วค่ะ
ยินดีกับพี่ปูด้วยนะคะ
ขอให้ยอดขายหมื่นล้าน
โอ้
เร็วๆวัน
ขอด้วยได้ไหม
ได้
ได้อะแต่ไม่รู้จะ
อยากสวยอยากผอมนะคะ เชิญค่ะ OMG Slim ค่ะ
พี่ปูรวยๆนะคะ
Oh my god
ค่ะหอมค่ะหอม เราจะผอมค่ะ
ก็รู้จักพี่ปูมานานแล้วเหมือนกันนะครับ ประมาณปี 2 ปีได้ก็เห็น พัฒนาการความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปร่างนะครับ แล้วก็ ความสวยเนี่ยครับก็เป็นที่ปรึกษาให้พี่ปูมาตลอดนะครับ เรื่องความงามแล้วก็ พี่ปูก็มาปรึกษาเรื่องอาหารเสริมเนี่ย โดยตลอดนะครับ ก็ ขอให้ อาหารเสริมของพี่ปูนะครับ OMG Slim เนี่ยครับ โด่งดังนะครับ แล้วก็มียอดขายทะลุ มียอดขายนะครับเป็นที่รู้จักทั่วประเทศนะครับผม
ค่ะ ก็อย่างที่น้องเขากล่าวไปแล้วค่ะ ว่ารู้จักพี่ปูดำมาเหมือนกัน ก็เห็นรูปร่างแล้วก็พัฒนาการของพี่ปูดำที่ดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้อาหารเสริม OMG ของพี่ปูดำอะค่ะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็มียอดขายถล่มทลายค่ะ
OMG Slim
ค่ะก็อวยพรขอให้พี่ปูกิจการเฮงเฮงลูกค้ามากมาย แล้วก็ยอดทะลุเป้านะคะ
ค่ะก็ขอให้ Oh My God Slim นะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ก็ขอให้ ยอดขายสูงติดอันดับ top 10 เลยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นลูกค้าอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย อ้วนบานเบอะเลย แต่ตอนเนี้ยลดไป 2 กิโลแล้วค่ะ ภายใน 3 วันค่ะ แต่จะพยายามนะคะจะกินทุกวันค่ะ OMG Oh my God Slim
ค่ะ ก็ขอให้พี่ปูดำขายดีนะคะ ขอให้ ทำให้สาวๆไทยนี่ผอมกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้พี่ปูรวยๆเฮงๆนะคะ กิน OMG Slim แล้วผอมสวยเลยค่ะ พี่
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ร่ำรวยนะคะ อยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ มากิน Oh My God Slim นะคะ และจะรู้ว่าสวยจริงค่ะ
Oh my God Slim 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 Slim
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ปูด้วยนะคะ ขอให้กิจการนี้เจริญรุ่งเรืองขายดิบขายดียอดขายถล่มทลายเลยค่ะ แล้วก็ขอให้พี่ปูสวยน่ารักอย่างนี้ตลอดไปเลยค่ะ โอ้ my god
พี่ปูขาสาว 2,000 ปี ขอให้พี่ ขายดิบขายดีเป็นน้ำเทน้ำเทท่านะคะ แล้วก็สวยเอาสวยเอาทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณปูก็ขอให้โอไมก็ตัวนี้นะคะ ขายดิบขายดีนะคะ เป็นติดตลาดแล้วก็มีคนมาใช้บริการเยอะๆนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะคุณปูค่ะ
สู้
ค่ะ
OMG Slim yes
ก็ยินดีกับพี่ปูด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ปูเนี่ยคุยกันมาตั้งนานตั้งแต่ก่อนเริ่มก่อนที่จะเปิดผลิตภัณฑ์ แล้วก็พี่ปูเขาได้ลองใช้ แล้วก็บอกเก๋พี่ทานแล้วเป็นไงมั่งเขาผอมลงจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ยินดีมากก็ขอให้ผลิตภัณฑ์เนี้ยขายดีนะคะ ยอดขายทะลุทะลวง ขอให้ใครทานแล้วก็ขอให้ผอม ขอให้สวยทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอให้เพื่อนปู ขายได้ยอดเยอะๆ เพราะว่าเพื่อนทำมาเพื่อให้ผู้หญิง 50 อัพเนี่ย หรือว่าใกล้ 50 เนี่ย มีสรีระและร่างกายที่สวยงามแบบเพื่อน ก็อวยพรให้เพื่อนนะร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็ค้าขายให้ดีที่สุด แล้วก็ ให้เพื่อนสวยๆ อย่างนี้ไปตลอดกาลนะจ๊ะ ปูเพื่อนรัก
วันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีกับพี่ปูด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์อันใหม่นะคะ OMG Slim นะคะ ซึ่งการันตีโดยพี่ปูเนาะเห็นพี่ปูเนี่ยเปียะเสียอย่างเงี้ยก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
ผอมต้องนี่เลย OMG นี่เลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอให้พี่ปูนะคะเฮงๆรวยๆ แล้วก็สวยๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่หาอะไรดีๆ มาให้กับพวกเราแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ ใครอยากผอมก็นี่เลยค่ะ OMG นะคะ
จะได้สลิมสลิมแล้วก็สวยด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขออวยพรให้พี่ปูดำนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะ แล้วก็รู้จักกัน